พอแค่นั้นพอกราบสามครั้ง พอกราบสามครั้งแล้วก็รับศีลห้า พอรับศีลห้าเราก็ว่าตามมรรคทายกไปพอรับศีลห้าเสร็จเราก็กราบอีกสามครั้งกราบ นี่คือตัวอย่างการซ้อมนาคของเรา นี่ กราบสามครั้งแล้วก็คลานไปที่พ่อแม่ของเราแล้วก็รับพระไตรพนมมือไว้พนมมือด้วยเออ พนมมือพนมมือเสร็จแล้วเจอพ่อแม่เรากราบกราบสามครั้ง แล้วก็ผ้าไตรวางไว้ที่ท่อนแขน แล้วก็จับอีกตอนพ่อแม่เรา ขึ้นมาเออ นั่นแหละแล้วก็ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาก่อนขึ้นมาขึ้นมาตรงนี้ ขึ้นมา อ่าแล้วก็คลานเข้ามา คุกเข่าแล้วก็คลานเข้ามาเรื่อยๆให้ตรงกับพระเจ้า ปล่อยพระไตรแล้วก็ตัวเองสองอัน ตัวเองกับต้นเทียนอ่ะจากนั้นกราบ ใส่ไปนิดนึง อ่า ว่าไปว่าว่า
กาสะวันทามิภันเต สัพพังอปราทังขมะเมภันเต มะยากตังปุญญังสามินาอนุโมทิตปัง สามินากตังปุญญังไมหังทาตปัง สาธุสาธุอนุโมทามิ อุกาสะกาลุญญังกัตวา ปัปพัชชังเทนะเมภันเต อหังภันเตปัปพัชชังยาจามิ ทุติยัมปิอหังภันเตปัปพัชชังยาจามิ ตติยัมปิอหังภันเตปัปพัชชังยาจามิ สัพพะทุกขะนิสรณะนิพพานะสัจฉิกรณัตถายะ อิมังกาสาวังคะเหตวา ปัปพาเชตมังภันเตอนุกัมปังอุปาทายะ สัพพะทุกขะนิสรณะนิพพานะสัจฉิกรณัตถายะ อิมังกาสาวังคะเหตวา ปัปพาเชตมังภันเตอนุกัมปังอุปาทายะ สัพพะทุกขะนิสรณะนิพพานะสัจฉิกรณัตถายะ อิมังกาสาวังคะเหตวา ปัปพาเชตมังภันเตอนุกัมปังอุปาทายะ สัพพะทุกขะนิสรณะนิพพานะสัจฉิกรณัตถายะ เอตังกาสาวัง ทัตวาปัปพาเชตมังพันเตอนุกัมปังอุปาทายะสัพพะทุกขนิสรณนิพพานะสัจฉิกรณัตถายะเอตังกาสาวังทัตวาปัปพาเชตมังพันเตอนุกัมปังอุปาทายะสัพพะทุกขนิสรณนิพพานะสัจฉิกรณัตถายะเอตังกาสาวังทัตวาปัปพาเชตมังพันเตอนุกัมปังอุปาทายะ
กราบสามครั้ง อย่าสูงเกินไปเอาตั้งขึ้น ตามระหว่างตา จากนั้นนั่งพับเพียบลง อพอนั่งพับเพียบพนมมือแล้วอุปัชฌาย์ท่านก็จะให้โอวาทสักประมาณสิบนาที แล้วแต่ช้านานไม่เป็นไร จากนั้นท่านก็จะให้ว่าตามว่าบัดนี้ข้าพเจ้า
บัดนี้ข้าพเจ้า
ขอถึงพระพุทธเจ้า
ขอถึงพระพุทธเจ้า
ว่าเป็นสรณะ
ว่าเป็นสรณะ
ที่เคารพนับถือ
ที่เคารพนับถือ
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
บัดนี้ข้าพเจ้า
บัดนี้ข้าพเจ้า
ขอถึงพระธรรม
ขอถึงพระธรรม
ว่าเป็นสรณะ
ว่าเป็นสรณะ
ที่เคารพนับถือ
ที่เคารพนับถือ
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
บัดนี้ข้าพเจ้า
บัดนี้ข้าพเจ้า
ขอถึงพระสงฆ์
ขอถึงพระสงฆ์
ว่าเป็นสรณะ
ว่าเป็นสรณะ
ที่เคารพนับถือ
ที่เคารพนับถือ
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
จนตลอดชีวิต
จนตลอดชีวิต
เมื่อถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งที่เคารพก็สมควรจะได้รับการบวชต่อไปในการบวชนั้นต้องเรียนสัจจะปัญจกรรมฐานเบื้องต้นให้ว่าตามเกสา
เกสา
โลมา
โลมา
นาขา
นะขา
ทันตา
ทันตา
ตะโจ
ตะโจ
แล้วปฏิโลมถอยหลังว่าตะโจ
ตะโจ
ทันตา
ทันตา
นาขา
นะขา
โลมา
โลมา
เกสา
เกสา
เอาลองว่าเอง
เกสาโลมานะขาทันตาตะโจตะโจทันตานะขาโลมาเกสา
อ้าวคุกเข่าขึ้น จากนั้นอุปัชฌาย์นั้นก็จะสวมอังสะให้พอสวมอังสะมือตรงไหนเออปึ๊บ รับผ้าไตรไปปิดไป ห่มผ้าด้านหลังด้วย เออ เรา ทำท่าเดินไปหลังโบสถ์นิดนึง อ้าวห่มผ้าเสร็จแล้วกลับมากลับมานั่งตรงนู้น อ่าเอาผ้าวางไว้แล้วก็ถวายของสองชิ้นนั่งลง คุกเข่าอ่าแล้วประเคนของเอาสมมติสมมติอ่าหนึ่งชิ้นสองชิ้นจากนั้นกราบ กราบสามครั้ง อ่าสมมติว่าผู้สวดนั่งอยู่ตรงนั้นแล้วกัน อ่าว่าไปว่าไป
อุกาสะวันทามิพันเตสัพพังอปราทังขมะทะเมพันเต มะยากตังปุญญังสามินาอนุโมทิตพังสามินากตังปุญญังไมหังทาตพังสาธุสาธุอนุโมทามิ อุกาสะกาลุญญังกัตวา ติสรเนนะสหสีลานิเทธเมพันเต อหังพันเตสรณะสีลังยาจามิ ทุติยัมปิอหังพันเตสรณะสีลังยาจามิตติยัมปิอหังพันเตสรณะสีลังยาจามิ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ยะมหังวทามิตังวเทหิ
อุกาสะอามะพันเต
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะกัมมนังนิธิตัง
อามะพันเต
ปาณาติปาตาเวรมณี
ปาณาติปาตาเวระมณี
สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สิกขาปะทังสัมมาทิยามิ
อทินนาทานาเวรมณี
อทินนาทานาเวระมณี
สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สิกขาปะทังสัมมาทิยามิ
อธัมมจริยาเวรมณี
อภัมมจริยาเวระมณี
สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สิกขาปะทังสัมมาทิยามิ
มุสาวาทาเวรมณี
มุสาวาทาเวระมณี
สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สิกขาปะทังสัมมาทิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐา เวรมณี
สุราเมรยมัชฌปมาสถานาเวรมณี
สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สิกขาปะทังสัมมาทิยามิ
วิการะโภชนาเวรมณี
วิกาลโภชนาเวรมณี
สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สิกขาปะทังสัมมาทิยามิ
นัจจคีตาวาริตาวิสุกทัสนาเวรมณี
นัจจะคีตวาทิตะวิสูกทัสนาเวรมณี
สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สิกขาปะทังสัมมาทิยามิ
มาราคันธาวิเรปนะธารณมันดนาวิภูสนฐานาเวรมณี
มาลาคันทะวิเลปนะธารณะมันดนะวิภูสนัฏฐานาเวรมณี
สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สิกขาปะทังสัมมาทิยามิ
อุจจาสยนะมหาสยนาเวรมณี
พุทจาสยนะมหาสยนาเวรมณี
สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สิกขาปะทังสัมมาทิยามิ
ชาตะรูปรัชตะปฏิฆานาเวรมณี
ชาตะรูปรัชตะปฏิคหานาเวรมณี
ปฏิฆานา
ปฏิคหนาเวรมณี
สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สิกขาปะทังสัมมาทิยามิ
อิมานิทัสสะสิกขาปทานิสมาธิยามิ
อิมานิทัสสะสิกขาปทานิสมาธิยามิอิมานิทัสสะสิกขาปทานิสมาธิยามิ อิมานิทัสสะสิกขาปทานิสมาธิยามิ
วันทามิภันเต
วันทามิพันเตสัพพังอปราทังขมะทเมพันเต มะยากตังปุญญังสามินาอนุโมทิตพังสามินากตังปุญญังไมหังทาตพังสาธุสาธุอนุโมทามิ
ครับ แล้วก็เอาผ้าตากเราไปรับผ้าไตรจากพ่อแม่เรา เอาผ้าไว้เอาผ้านี้ หันหันไปที่ไป พ่อแม่เราเราเห็นไหมว่าพ่อแม่เราแล้วนะอ้าวอุ้มอุ้มบาตรมาอุ้มบาตรสมมติว่ามีบาตรอุ้มบาตรมา ระวังมือตกที่ สมมติว่ามีบาตร สอง ที่ ยอดนะครับ แล้วกราบ
อุกาสะวันทามิภันเต สัพพังอปราทังขมะทะเมภันเต มะยากตังปุญญังสามินาอนุโมทิตพัง สามินากตังปุญญังไมหังทาตพังสาธุสาธุอนุโมทามิ อุกาสะกาลุญญังกตวา นิสยังเทเท นิสยังเททเมภันเต อหังภันเต นิสยังยาจามิ ทุติยัมปิอหังภันเต นิสยังยาจามิ ตติยัมปิอหังภันเต นิสยังยาจามิ อุปัชฌายโยเมภันเตโหหิ อุปัชฌายโยเมภันเตโหหิ อุปัชฌายโยเมภันเตโหหิ
ละเอียดสวมเอาเอาก็เลยตั้ง ปฏิรูปัง
อุกาสะสัมปติฉามิ
โอปายิกัง
สัมปติฉามิ
ปาสาธิเกนะสัมปาเทหิ
สัมปติฉามิ
อาจารย์
อัชตะเคธานิเถโลไมหังพาโลอหัมปิเถระสะพาโล
พาโรพาโรพาโร
อัชตะเคธานิเถโลไมหังพาโรอหัมปิเถระสะพาโร อัชตะเคธานิเถโลไมหังพาโรอหัมปิเถระสะพาโร
บัดนี้ชื่อของเธอยังเป็นภาษาไทยขัดข้องต่อการสวดพระกรรมวาจาดังนั้นคณะสงฆ์ทั้งหลายจึงสมมุติให้เธอมีฉายาใหม่ว่าอนารโย
อามะภันเต
ส่วนตัวฉันซึ่งเป็นอุปัชฌาย์มีฉายาว่ายะโสธโร
อามะภันเต
จากนั้นเขาก็สวมบาตรให้เธอนั่งใน ปึ๊บมือเรียนตาม สวมบาตรเสร็จแล้วก็เดี๋ยวก็รับอามาพันเตพิธีการต่อไป ปตมังอุปนี่ทำไมปตมังอุปจังคาหาเปตโปปตมังคาหาเปตวาอจิตตพังหยันเตปัตโต
อามอามะภันเต
เออที่สวมอยู่บนบ่าของเธอเรียกว่า ที่บนไหล่ของเธอเรียกว่าบ่าอายังสังฆาติ
อามะภันเต
ผ้าที่พาดอยู่บน บ่าของเธอเรียกว่าผ้าสังฆติอายังอุตราสังโฆ
อามะภันเต
ผ้าที่เธอห่มอยู่เรียกว่าผ้าจีวรอายังอันตราวาสโก
อามะภันเต
ผ้าที่เธอนุ่งตอนนี้เธอเรียกว่าผ้าสบง ขั้นตอนคร่าวๆจากนั้นเขาก็สวดสวดแล้วก็ให้เราไปยืนที่หน้าโบสถ์เอาไปรับไป หลักแรกเอาไปเลยลูก ไปยืนที่หน้าโบสถ์นะครับมาส้นเท้าชิดกันนิดนึงปลายเท้าบานออกมาหน่อยนึง อ่า แล้วก็มีผ้าอยู่สองผืน ผ้าที่ผู้สวดจะไปยืนเราก็อย่าเหยียบนะครับ สุนาสิอนารยะอยันเตสัจจการโรภูตการโร ยังชาตังตังสังวรเจปุจจันเต สันตังนตีติวัตพัง อสันตังนตีติวัตพังมาโควิทาสิมาโคมังโคอโหสิเอวันตังปุจิสันติสันติเต เอวรูปา อาภาตาพุทธัง
นัตถิภันเต
ปันโด
นัตถิภันเต
กิราโส
นัตถิภันเต
โสโส
นัตถิภันเต
อัปมาโร
นัตถิภันเต
มนุสโสติ
อามะภันเต
ปุริโสติ
อามะภันเต
อุจิตโสติ
อามะภันเต
อนาโนติ
อามะภันเต
ตติราชปโต
อามะภันเต
อนุญาโตติมาตาปิตุหิ
อามะภันเต
ปริปุณณวีสติวัตโตติ
อามะภันเต
ปริปุณนันเตปตะจีวลัง
อามะภันเต
ทินนาโมสิ
อาหังภันเตปนารโยนามะ
โอนามเตอุปัชฌายโย
อุปัชฌายโยเมภันเตอายสมายโสทโลนามะ
อ่าจากนั้นเรายังไม่ต้องเดินกลับมาจนผู้สวดเดินกลับมาสวดทำสังฆกรรมแล้วเราพอเขาเรียกอากาชาหิเราก็มาเข้ามา อ่าพร้อมกันครับ เราเรา เอ
สังฆังภันเตอุปสัมปทังยาจามิอุลลุมปตุมังภันเตสังโฆอนุกัมปังอุปาทายะทุติยัมปิภันเตสังฆังอุปสัมปทังยาจามิอุลลุมปตุมังภันเตสังโฆอนุกัมปังอุปาทายะตติยัมปิภันเตสังฆังอุปสัมปทังยาจามิอุลลุมปตุมังภันเตสังโฆอนุกัมปังอุปาทายะ
ครับ ก็ตามขั้นตอนสุดท้ายของพระหน้าโบสถ์นั่นแหละรับน้ำศีลห้าอามาพันเตแปดแล้วก็ บอกชื่อฉายาเราบอกชื่อฉายาอุปัชฌาย์ สุนาสิอนารยะอยันเตสัจจคาโรภูตคาโรยังจะตังตังปุจจามิสันตังอตีติวัตพังอสันตังนตีติวัตพังสันติเต เอวรูปา อาภาธา พัง
นัตถิภันเต
พันโต
นัตถิภันเต
ทิราโส
นัตถิภันเต
โสโส
นัตถิภันเต
อัปปมาโร
นัตถิภันเต
มนุสโสสิ
อามะภันเต
ปุริโสสิ
อามะภันเต
ปุจิตโสสิ
อามะภันเต
คณะโนสิ
อามะภันเต
นสิราชปโต
อามะภันเต
อนุญาโตสิมาตาปิตุหิ
อามะภันเต
ปริปุณณวีสติวัตโตสิ
อามะภันเต
ปริปุณนันเตปตะจีวลัง
อามะภันเต
กินนาโมสิ
อาหังภันเตอนาลโยนามะ
โอนามเตอุปัชฌายโย
อุปัชฌายโยเมภันเตอายสมายโสทโลนามะ
ครับ ภาพรวมก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ ดี ก็ ดูเรื่องการพนมมือเนี่ยก็สูงไปนิดนึง